ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่
Army Delivery
สู้ไม่เคยจะหวั่นไหว
ช่วยหมู่เฮาเจ้าเขลาง ใจเฮาบ่เกยห่าง จะบ่ยอมฮื้อคนลำปางอ้างว้างโดดเดี่ยว ต้องกลมเกลียวผ่านโควิดไปด้วยกัน สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ทวีความรุนแรงขึ้น มณฑลทหารบกที่ 32 ทีม Thailand Smart Soldier Strongman Challenge ได้จัดกิจกรรม Army Delivery แจกจ่ายอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่ม มอบให้พี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และบรรเทาความเดือดร้อน เนื่องจากสถานการณ์และผลกระทบของการแพร่ระบาดโควิด-19 บริเวณชุมชนรอบค่ายสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งจากการแจกจ่ายครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการและการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด-19 อย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งให้มีกำลังใจที่จะก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน นอกเหนือจากนั้นยังได้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบก กองทัพภาคที่ 3 จังหวัดลำปาง เพื่อสร้างการรับรู้ การป้องกันและดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด-19 รวมถึงเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ารับวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองครอบครัวชุมชน อันจะเป็นการช่วยลดการแพร่ระบาดโควิด-19 ได้เป็นอย่างดี
เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน